อ่ะกลับมาครับที่นี่ครับ เราจะมา ติวข้อสอบ สำหรับจะสอบพรุ่งนี้เช้า ส่วนคนที่ ติดตามเรียนทางออนไลน์ นะก็จะปล่อยข้อสอบ ประมาณเวลาเดียวกันนะครับคือเวลา เก้านาฬิกา แล้วก็ โยมที่จะสอบช่วงเช้าสำหรับคนที่ทำงานก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะเมื่อก่อนสอบกลางคืน ตอนนี้เปลี่ยนมาสอบกลางวันเพราะว่ามีภารกิจไม่อยู่ในช่วงเช้า ก็เลยช่วงไม่อยู่ก็เลยตั้งสอบซะเลย เป็นสอบครั้งที่สาม นะครับคือพระสูตรทับสองนั่นเองนะครับ ครั้งที่หนึ่งสอบพระวินัยแปดเล่ม ครั้งที่สองสอบพระสุตตันตปิฎกตั้งแต่เล่มเก้าถึงเล่มยี่สิบสี่ นะครับตั้งแต่ทีฆนิกายจนถึงอังคุตตรนิกาย แล้วก็สอบครั้งที่สามนี้พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้าถึงเล่มสามสิบสามเฉพาะขุททกนิกายอย่างเดียว นะครับแล้วก็สอบครั้งที่สี่คราวหน้าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้านะครับห่างกัน เว้นหนึ่งวัน แล้วก็สอบตอนค่ำครับ <coughs> สอบตอนค่ำของวันที่ยี่สิบห้า ก็คือพระอภิธรรมอีกสิบสองเล่มสอบคราวเดียวนะครับ นั้นต่อจากนี้ไปก็จะมา ร่วมกันติว ข้อสอบโดยเปิด หนังสือคู่มือขึ้นมาครับ เปิดหนังสือคู่มือขึ้นมานะครับนะครับ เปิดหนังสือคู่มือ เริ่มตั้งแต่ข้อยี่เล่มยี่สิบห้าเป็นต้นมาครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อที่เราจะสอบในเนื้อหาเป็นเช่นใด นะครับ เนี่ยครับเล่มที่ยี่สิบห้าถึงเล่มสามสิบสามนิกายเดียวคือขุททกนิกาย นะครับไล่เป็นตอนๆนะครับถ้าจะไล่ดูแบบสั้นๆนะครับ ก็ไปดูตั้งแต่โน่นครับ ตั้งแต่ต้นๆนะครับ ตั้งแต่จัดหมวดหมู่ไว้หลังสารบัญ หลังสังคายนาใช่ไหมครับนะครับ เปิดคู่มือหน้า หก หน้าเจ็ดนะครับเอาเอาหน้าเจ็ดแล้วกันนะเฉพาะวันนี้นะครับหน้าเจ็ดครับ เอาเฉพาะหน้าเจ็ดครับเล่มยี่สิบห้ามีห้าคัมภีร์ คือขุทกะปาฐะธรรมปาฐะอุทานะอิติวุตกะสุตตนิบาตวิมานวัตถุ เล่มยี่สิบหกมีสี่คัมภีร์คือวิมานวัตถุเนี่ยครับวิมานวัตถุเปตวัตถุเถงระคาถาเถงรีคาถา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคัมภีร์เดียวกันนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดในคัมภีร์เดียวกันอันไหนชื่อเดียวกันคัมภีร์เดียวกันภาคหนึ่งภาคสองก็ช่างนะครับ นะครับต่อมาครับ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดคัมภีร์เดียวคือชาตกะ เล่มยี่สิบเก้ากับสามสิบก็คัมภีร์เดียวกันนะครับคือนิเทศครับ คัมภีร์นิเทศนะครับ ถ้า จะเขียนว่านิเทศแยกกันก็ต้องมหานิเทศและจุลนิเทศแต่คัมภีร์เดียวครับ ไม่งั้นนับแล้วจะเกินสะจะเกินสิบห้าดูนะครับ ลองนับครับนี่นะครับเล่มยี่สิบห้ามีห้าคัมภีร์ เล่มยี่สิบหกมีสี่คัมภีร์เป็นเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นอีกหนึ่งคัมภีร์เป็นสิบ ยี่สิบเก้ากับสามสิบอีกหนึ่งคัมภีร์สิบเอ็ด เล่มสามสิบเอ็ดเป็นเล่มคัมภีร์ที่สิบสองอปาทาน มีหนึ่งคัมภีร์เท่านั้นนะครับอปาทานภาคหนึ่งภาคสองหนึ่งคัมภีร์เป็นสิบสามพุทธวงศ์หนึ่งคัมภีร์จริยาปิฎกอีกหนึ่งคัมภีร์เป็นสิบห้าคัมภีร์ครับ นะเป็นสิบห้าคัมภีร์นับอย่างนี้นะ นะครับ ที่รวมกันก็คือชาดกภาคหนึ่งและภาคสองเป็นหนึ่งคัมภีร์คือชาดก แล้วก็อปทานภาคหนึ่งภาคสองเป็นหนึ่งคัมภีร์คืออปทานแล้วก็เล่มยี่สิบเก้า สามสิบ มหานิเทศและจุลนิเทศเป็นคัมภีร์เดียวกันคือคัมภีร์นิเทศครับ จึงได้ เป็นสิบห้าคัมภีร์ซึ่งเนื้อความเดียวกันนี้เราก็จะไปดูตั้งแต่ตอน ในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้าครับ ดูครับ เล่มยี่สิบห้า เปิดไปดูเล่มยี่สิบห้านะครับ ครับเล่มยี่สิบห้านะครับ เมื่อเทียบตรงนั้นแล้วเราก็มาดูตรงนี้อีกทีไม่งั้นจะมองไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีสิบห้าคัมภีร์ก็คือหนึ่งขุททกปาฐะ สองธรรมปะทะสามอุทานะสี่อิติวุตกะห้าสุตตนิบาตทั้งห้าคัมภีร์นี้อยู่ในเล่มเดียวกันคือเล่มยี่สิบห้าครับนะครับ เล่มยี่สิบห้านะครับนะครับคัมภีร์เดียวกันนะครับ ต่อมาครับ วิมานวัตถุก็หนึ่งคัมภีร์เปตวัตถุหนึ่งคัมภีร์เถงระคาถาเถงรีคาถาก็หนึ่งคัมภาหนึ่งคัมภีร์รวมเป็นอีกสี่คัมภีร์ ดูชาตกะนะครับ ชาตกะหรือชาดกหมายถึงพระไตรปิฎกสองเล่มนะครับคัมภีร์เดียวกันเห็นไหมคัมภีร์ชาตกะหรือคัมภีร์ชาดกคือได้แก่เล่มยี่สิบเจ็ดและเล่มที่ยี่สิบแปดเห็นไหม เนี่ยครับนับเป็นหนึ่งคัมภีร์ถ้าถามเรื่องคัมภีร์นะครับ ส่วนนิเทศครับก็นับเป็นหนึ่งคัมภีร์ทั้งเล่มยี่สิบเก้าและเล่มสามสิบครับเป็นคัมภีร์เดียวกันคือนิเทศครับ ปฏิหา ย่ออะไรอ๋อความย่อก็มหาลิจุละไม่ได้ถามเรื่องตัวย่อหรอก นะ มันเป็นชื่อคัมภีร์เดียวกัน ต่อมาครับ ปฏิสัมภิทามรรคก็เป็นหนึ่ง ส่วนอปาทานหรืออปาทานเข้าไปอปาทาน นะครับทั้งภาคหนึ่งและภาคสองก็นับเป็นหนึ่งคัมภีร์เท่านั้นครับ นะแล้วก็พุทธวังสะเป็นหนึ่งคัมภีร์จริยาปิฎกะเป็นหนึ่งคัมภีร์รวมแล้วเป็นสิบห้าคัมภีร์แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้เวลาถามเรื่องกี่คัมภีร์อะไรบ้างทีนี้ไปถามโอ้โหเขียนไปเขียนเฮ้ย มันเกินอะ มันเกินสิบห้าคัมภีร์อาจจะเป็นยี่สิบห้าคัมภีร์เล่มต่อเล่มก็ได้ <laughs> นะครับ อ่ะต่อมาครับ ทีนี้เราก็มาดู นะครับตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือภาพรวมนะตรงนี้คือภาพรวมนะ นะครับต่อไปค่อยดูเป็นอันๆไปทีนี้ขุททกปาฐะคืออะไรอย่าลืมนะครับเนี่ยครับ ครับพวกท่านต้องไฮไลท์ตรงนี้ไว้นะครับ ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์อย่างไรก็ได้ครับนะ ไฮไลท์ขีดเส้นใต้หรือวงเล็บค่อมปิดหน้าปิดหลังเอาไว้หรือใส่ดอกจันข้างหน้าดอกจันข้างหลัง ตั้งแต่นี้ถึงนี่ขุททกปาฐะคืออะไร ธรรมปะทะหรือธรรมบทคืออะไรนะครับเนี่ยครับมาถึงตรงนี้นะครับ ครับขีดเส้นใต้ไว้ครับนะครับ ผม mark ไว้ให้นะเนี่ยครับ มาถึงประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ นี่ข้างล่างครับ อุทานคืออะไร นี่ครับมาถึงแค่นี้นะครับอุทานคืออะไรมาถึงแค่นี้ครับ อิติวัตกะคืออะไร นะครับมาถึงแค่นี้ครับ ถึงแค่นี้ อิติวัตกะ ต่อไปครับสุตตนิบาตคืออะไร ก็มาถึง แค่นี้ แค่นี้ นะครับประมาณนี้นะ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ นะเนี่ยคือคือห้าคัมภีร์แรกนะครับ อันนี้คือถามว่าคืออะไรนะครับ ถ้าอุทานคืออะไรอ่าก็ต้องตอบออกมาตามนี้นะ อุทานคืออะไรนะต่อไปครับวิมานวัตถุคืออะไร นี่ครับ มาถึงแค่นี้ครับแค่นี้นะครับวิมานวัตถุครับ เห็นนะเปตวัตถุคืออะไร นะครับนะครับ อ่านี่เดียวกันนะ นี่ครับเปตวัตถุเป็นเราเป็นประมวลเรื่องเปรตนะครับ นี่ครับคือมีสองในใช่ไหม ผู้จากโลกนี้ไป คือตผู้ตายไปแล้วนะครับนี่ความหมายหนึ่งคืออีกความหมายหนึ่งคือสัตว์จำพวกเปรตนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับตัดต่อตามนี้นะ เปตวัตถุ มีหมายถึงคนตายไปแล้วอย่างหนึ่งตายแล้วไปเกิดในเปรตภูมิเปรตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาเถรคาถาคืออะไรนะครับก็เอาย่อสั้นๆแค่นี้ครับนะครับ เถรคาถา เถรีคาถาคืออะไรก็ย่อสั้นๆแค่นี้นะครับ นะครับ อันนี้เถระเถรีสี่คัมภีร์ในเล่มยี่สิบหกจบแล้วครับ ต่อไปเล่มยี่สิบเจ็ดและเล่มยี่สิบแปดก็พูดสักทีเดียวกันเลยครับเนี่ยครับ ชาดกคืออะไรครับเนี่ยครับ เนี่ย เดี๋ยวนะนี่ดูคำนี้ อ๋อประเภทที่หนึ่งเดี๋ยวนะ อธิบายคำว่าชาดกนะครับ อยู่ไหนอะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะโอ้ไม่ชัดครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปเรียบเรียงใหม่ให้ชัดกว่านี้นะ กลับมาดูที่นี่ครับ เป็นอดีตนิทาน เป็นอดีตนิทาน พี่ปัญญายกขึ้นแสดง มาถึงนี้ก็ได้ครับมาถึงนี้นะครับ อันนี้คือชาดกทั้งสองเล่มนะทั้งยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดความหมายเดียวกันนี้นะครับเพราะเป็นคัมภีร์เดียวกันครับ ต่อไปครับเล่มที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับ ยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับ คำว่านิเทศคืออะไรนะครับ นิเทศนะครับนะครับ เป็นเนื้อความที่ นี่ครับ นี่ครับ คำว่านิเทศนะครับ จะใหญ่หรือจะน้อยก็แล้วแต่ละครับทีนี้ครับ ต่อมาครับ มหานิเทศ จุลนิเทศนะครับอันเดียวกันครับ อันนี้ผมไปทิ้งก่อนนะ ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว ต่อมาครับเล่มสามสิบเอ็ดครับ เล่มนี้ยาวหน่อยครับ นี่ครับสามสิบเอ็ดครับ ปฏิสัมภิทามรรคคืออะไร ไม่ต้องไปคือผลงานของภาษารีบุตรไม่ต้องบอกนะครับ ปฏิสัมภิทามรรคนี่ครับนี่ครับคือนี่คือเนี่ยครับ ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยครับเนี่ยครับ คำว่าคำว่าปฏิสัมภิทาแปลว่าความรู้แตกฉาน แล้วก็แปลว่าทางแห่งความรู้แตกฉานก็ได้นะครับ นี่ครับทางแห่ง แล้วก็ความรู้แตกฉานนะครับแค่นี้ครับปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ทางแห่งความรู้แตกฉาน หรือทางที่จะให้มีความรู้แตกฉานอย่างนี้ก็ได้ คือปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ถ้าถามว่าปฏิสัมภิทามรรคมีกี่อย่าง นะครับมีสี่อย่างคืออะไรครับเนี่ยดูนี่นะครับอันนี้ก็อาจจะถามนะครับเนี่ย แตกฉานในอรรถครับ แตกสะแตกฉานในธรรม อันนี้ให้เขียนแล้วว่าเหตุผลใช่ไหมแตกฉานในอรรถนี่คือเหตุแตกฉานในธรรมนี่คือผล แล้วก็นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในนิรุตนี้คือแตกฉานในภาษา ปฏิภาณนะปฏิสัมภิทาก็แตกฉานในปฏิภาณโวหารนะครับนะครับตามนะครับ นะครับ
อับนี่คือเหตุเหรอครับอาจารย์
อรรถคือเหตุ
ทำไมมีเขียนว่า
นะเดี๋ยวกันนะ
ความหมายของผลกับเหตุ
อ๋อเดี๋ยวกันนะ อรรถคือผลนี่ไม่ใช่เหตุนะ ในที่นี้หมายถึงผลนะครับอรรถคือผลธรรมคือเหตุครับ เอาต่อไปครับ อุเทศนิเทศนี่ไป ไปดูเล่มสามสิบสองกับเล่มสามสิบสามคัมภีร์เดียวกันครับอปทานแปลว่าเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เน้นไว้แล้วนะครับอปทานแปลว่าอะไรนะนะครับ อยู่ที่ว่าอปทานของใครนะ เนี่ยครับถ้าพุทธาปทานนี่ดูนี่นะครับถ้าก็ถามว่าอปทานมีกี่อย่าง เราก็ตอบว่าสี่อย่าง คือหนึ่งพุทธาปทานประวัติของพระพุทธเจ้าพระเจ้าพุทธานประวัติของพระเจ้าพุทธเจ้าเถราประทานประวัติของพระเถระเถริยาประทานประวัติของพระเถรี นะครับจบ นะครับนี่ถามถามโดยย่อนะต่อไปก็จะเหลืออีกพุทธวงศ์กับจริยาปิฎกนะครับ ดูครับ เนี่ยครับ พุทธวงศ์คืออะไร วงของพระพุทธเจ้าเป็นไงวงของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับดูนี่นะ นี่ครับ วงของพระพุทธเจ้าพุทธวงศ์คือ เล่าเรื่องประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีตยี่สิบสี่พระองค์ครับ เล่าเรื่องพระพุทธเจ้าในอดีตยี่สิบสี่พระองค์ นะครับ ต่อมาจริยาปิฎกคืออะไร เนี่ยครับว่าด้วยพุทธจริยาเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมีของพระผู้มีพระภาคนะครับมาจบแค่นี้ครับนะจบครับถ้าถามว่าคืออะไรคืออะไรนะทั้งสิบห้าคัมภีร์ตอบได้หมดแล้ว นะถ้าถามว่าคืออะไรนะครับ ไปดูตามนี้นะพอมีเวลาดูสั้นก็ไปดูไล่ไล่ตามนี้ ไม่ต้องไปอ่านดูตัวเลขว่ากี่สูตรกี่วรรคกี่ตอนไม่ไม่ต้องออกนะครับเพราะว่า อันนั้นเอาไว้เป็นความรู้เวลาอ่านแต่ว่าเนื้อหาชัดๆเกี่ยวกับเล่มนั้นเล่มนี้คัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้เนี่ยต้องว่าไปตามเนี่ยครับ นะ ทีนี้ไอ้ที่ให้ mark mark เนี่ยมันอาจจะออกอยู่หลายข้อก็ได้นะครับไม่ได้ออกข้อเดียวตามนี้เป๊ะๆนะครับกระจายกันอยู่ก็แล้วแต่ละครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะถามก็คือว่า ในแต่ละเรื่องครับ อย่างเรื่องที่ผมย้ำเน้นย้ำเน้นก็เช่น ประวัติของพระพุทธเจ้ามีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มใดบ้างใช่ไหมครับ เนี่ยถามความรู้กว้างๆนะครับถ้าถามอย่างนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะในเล่มที่ยี่สิบห้านะครับเอามาทั้งหมดเลยครับ นะไม่ใช่เฉพาะพระสูตรยี่สิบห้าเล่มนะครับเอามาหมดทั้งพระวินัยพระสูตรอภิธรรมครับ พุทธประวัติมีอยู่ในเรื่องใดบ้างนะอันนี้เล่าให้ฟังหลายรอบได้ใช่ไหม นะครับเรื่องไหนบ้างเล่มใดบ้างเล่มใดบ้างเนี่ยนะครับอันนั้นกว้างๆเพราะตอนนี้เรียนมาจนจบเล่มสามสิบสามแล้วนะครับประมวลมาทั้งสามสิบสามเล่มว่ามีอยู่ที่ใดบ้าง แต่อภิธรรมยังไม่เรียนก็ไม่ต้องกล่าวนะครับ กล่าวเฉพาะที่ได้เรียนแล้ว แล้วก็ อะไรอีกอะ เดี๋ยวดู guideline ก่อนนะ มี guideline ด้วยนะ คาดว่าจะออกคาดว่าจะออกในบันทึกเอาไว้เนี่ยใช่ไหม อ่า มันมีอยู่ เรื่อง อะไรล่ะเดี๋ยวกันนะ อย่าลืมอย่าลืมมโนปณิธานนะครับการกระทำอะไรนะ เป็นบ่มโพธิญาณอะไรนะ อย่าลืมนะ
การประพฤตินั้นทั้งหมดเป็นเครื่องบ่มพระโพธิญาณ
ตอนเราเรียนมาเนี่ยมันจะมีพระไตรปิฎกที่ ที่เป็นเหตุเป็นผล เป็นมาติกา เป็นอุเทศและเป็นนิเทศของกันอยู่ นะครับไปดูมานะว่าเล่มไหนกับเล่มไหนที่อธิบายกันอีกทอดหนึ่งครับ ที่ตอนเราเรียนมหานิเทศจุลนิเทศใช่ไหม
เชื่อมโยงกัน
อ่าที่ที่โยงไปหากันว่าเล่มไหนกับเล่มไหนอะนะ
แปดที่เก้า
นั่นแหละไปไปไล่ดูแล้วกันนะไปไล่ดู แล้วก็ อะไรบ้างอะ
การกระทำ
อ่าอาจจะถามถึง อดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าครับซึ่งอดีตชาติของพระพุทธเจ้ามีอยู่หลายที่ใช่ไหม ในยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดชาดกก็เป็นอดีตชาตินะครับ ใน จริยาปิฎกก็เป็นอดีตชาติครับ นะใน ในอีกอะประมาณนี้แหละครับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า แล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าเป็นหนังสือที่ท่านพระสารีบุตรรจนาขึ้นนะครับมีเรื่องอะไรบ้างไปดูนะ นะครับอยากจะถาม ไม่ได้ถามยังไม่ได้บอกว่าทุกสูตร ถ้าถ้าจะกล่าวให้ไปดูว่าท่านพระสารีบุตรรจนาอะไรไปบ้างครับ ไปไล่ๆดูนะครับ ไปไล่ๆดูเรื่องที่พระสารีบุตรรจนาไว้อาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็ อะไรบ้างอะ บารมีครับบารมีบารมีสิบไล่ถูกไหมครับ บารมีสิบไล่ถูกนะ ถ้าถามบารมีสิบคืออะไรบ้างถ้าถามว่าบารมีสามสิบคืออะไรบ้างไล่ถูกนะ แล้วก็บำเพ็ญบารมีใช้เวลานานแค่ไหน นะครับผู้บำเพ็ญบารมีคือใครบ้าง เขาเรียกคนบำเพ็ญบารมีว่าชื่อว่าอะไรบ้าง ต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีเท่าไหร่ประมาณนี้นะอาจจะถามนะ มีหลายประเด็นอยู่ที่น่าถามนะครับ ก็ไปไล่ๆดูมาไว้ นะครับแล้วก็ พระเถระพระเถรีบางองค์บางรูปไม่ถามถึงนะครับไม่ถามถึงเพราะว่า เก็บรายละเอียดได้ไม่พอ นะแต่ก็จะได้แบบโครงสร้างเป็นหลักครับไปอ่านดูว่าโดดความเด่นของแต่ละคัมภีร์คืออะไร นะความเด่นของขุททกปาฐะคืออะไรความเด่นของธรรมบทอุทานอิติวัตกะสุตตนิบาตคืออะไร นะแล้วความเด่นของ วิมานวัตถุเปตวัตถุเถระเถรีคาถา นะความเด่นความเด่นนะในเรื่องนั้นๆนะที่เปิดเปิดให้ดูแล้วก็อันนี้น่าอธิบายอันนี้น่ารู้เนี่ยครับ ได้เขียนเขียนมาให้แล้วส่วนนอกนั้นเป็นความเข้าใจเฉพาะตัวครับ อาจจะถามให้คะแนนช่วย สองสาม ข้อ นะครับเป็นคำถามทั่วไป ซึ่งเราจะต้องใช้สติปัญญาที่รู้มาวิเคราะห์เอาเอง นะว่า จะหาได้จากที่ไหนถ้ามีคนมาถามเราสักคำว่าเอ๊ะเรื่องเนี้ย จะไปหาอ่านที่ไหนในพระไตรปิฎกทั้งหมดสี่สิบห้าเล่มมันทำไมเยอะเหลือเกินรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ไหนประมาณนี้นะ นะครับอันนี้ย้อนย้ำย้ำไปหลายรอบแล้วล่ะนะไอ้ที่อันนี้ดูไว้นะดูไว้นะดูไว้นะนี่น่าออกข้อสอบนี่อาจจะออกข้อสอบอะไรพวกนี้ ถึงบอกว่าถ้าพวกท่านติ๊กติ๊กเอาไว้ตั้งแต่ผมบอกนะได้ข้อสอบแทบจะทุกข้อครับ อืม ได้แต่ฟังเฉยๆฟังแล้วก็แล้วไป ฟังก็แล้วไปนะถ้าติ๊กตึ๊บติ๊กปุ๊บนะ โอ้ได้เลยโอ้โหถ้าจะมานั่งไล่ย้อนอดีตฟังทั้งหมดหกสิบตอนนี่ไม่ไหวหรอกครับ ไม่รู้จะออกตรงไหนใช่ไหม แต่ไม่ยากนะแต่ไม่ยากครับออกแบบ ออกแบบผิวๆไม่ได้ออกแบบเจาะลึกนะครับ ก็คงพอทำได้อยู่ ให้ไปอ่านดูข้อคู่มือเนี่ยเป็นหลักครับไปอ่านดูคู่มือเป็นหลักโยงคู่มือ ว่ามันอะไรบ้างอะไรบ้างฮะ คู่มือเป็นหลักครับส่วนในเล่มก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ นอกนั้นจะเป็นคู่มือเนี่ยเป็นหลักเป็นใหญ่นะดูตามคู่มือก็พอได้อยู่ นั่นแหละอะไรบ้างก็แล้วแต่ไปดู <laughs> ประทับเสวยวิมุตติสุขกี่ปี กี่วันกี่เดือนอะไรพวกนี้ครับทุกท่านก็ตอบมาแล้วครับ
เจ็ดปีเจ็ดสัปดาห์แต่มันจำชื่อไม่ได้
สี่สิบเก้าวันเจ็ดสัปดาห์นี้สี่สิบเก้าวัน กี่ปีก็ไม่มีก็ไม่ต้องไปตอบแล้วครับ กี่ปีก็ไม่ต้องไปตอบใช่ไหมถ้าถามนะ
ชื่อ
แล้วก็สหชาติใช่ไหม อย่าลืมนะครับดูสหชาติหน่อยนะครับ สหชาติเจ็ดอย่างนั่นนะครับ
สหชาติ
สหชาติ แล้วก็พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัสมีพระตามกี่รูปครับ
หนึ่ง
ไปประทับพักอยู่ที่ไหนครับ
นิโคธาราม
พระพุทธเจ้าทำยังไงถึงทำให้ญาติพี่น้องกราบได้ครับ
ทำอิทธิปาฏิ
เออนั่นแหละไปไล่
หาริย์
<laughs> เป็นต้นนะเป็นต้นนะ นะดังนั้นเวลาเรากลับบ้านเราจะรู้เลยว่าเราจะไปทำยังไงญาติพี่น้องจึงจะกราบครับญาติพี่น้องโอ้ยคุยขี้โม้อวดเพื่อนบ้านครับ เนี่ยนะหลานฉันนะเนี่ยไปบวชมาเนี่ยไปได้เรียนพระไตรปิฎกนะเนี่ยมามา มามากราบมากราบแต่ตัวเองไม่กราบหรอกครับบอกแต่ชาวบ้านมากราบ แต่ตัวเองไม่กราบญาติพี่น้องใช่ไหม เป็นลูกเป็นหลานไม่กล้ากราบ กราบแล้วมันเขินไม่ใช่ไม่กล้าหรอกครับกราบแล้วมันเขินกระดากยังไงไม่รู้ ญาติพี่น้องมากราบกันคือคนอีสานเนี่ยไม่เคยจะกราบกันนะครับแค่จะสวัสดีกันเนี่ยโอ้ยครับขนหัวลุกอกจะแตกนะครับแค่สวัสดีนะครับ แล้วจะให้มากราบนี่ไม่ต้องพูดถึงแผ่นดินไหว นะ นั่นแหละครับไปไล่ดู มีเวลาคืนนี้ทั้งคืน นะครับ ไม่ต้องนอนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนดู สอบเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็ จะให้ใครมาคุมสอบเดี๋ยวดูกันนะว่าใครว่างมาคุมสอบ ไม่ให้ทุจริตนะครับเอกสาร ไม่เอาเข้าไปโต๊ะเขียนข้อสอบนะครับแล้วก็ข้อสอบก็จะปริ้นให้คืนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับเนี่ย ติวติวไว้ก่อนแล้วก็ออกข้อสอบคืนนี้แล้วก็ พร้อมเฉลยนะครับ อ่ะพอแล้วครับหมดเวลาคุยไปนานก็ไม่มีเวลาดูหนังสือแล้วครับเนี่ยรีบไปเร่งดูเอาไว้